สวัสดีครับ ผมนายกานต์ ฆารไสวครับ รองนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ครับ หรือว่าเรียกเน็ตก็ได้ครับ ได้รับบทบาทดูแลสำนักช่างครับผม อ๋อสำนักช่างนะครับก็จะเป็นหน่วยงานด้านวิศวกรรมโยธานะครับรับผิดชอบโครงสร้างพื้นฐานของเมืองทั่วๆไปนะครับอาทิเช่นก็ถนน ทางเท้า ท่อระบายน้ำระบบไฟฟ้าสาธารณะนะครับรวมไปถึงการควบคุมอาคารบ้านพักอาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับให้อยู่ในมาตรฐานความปลอดภัยครับผม หน้าที่หลักของผมจริงๆก็คือการกำกับและติดตามนะครับในการทำงานของสำนักช่างครับตั้งแต่การวางแผนโครงการ การตรวจสอบงบประมาณ ประสานงานกับชุมชนนะครับจนถึงการควบคุมหน้างานเพื่อให้แน่ใจว่า โครงการที่เราวางแผนไว้เนี่ยไปตามแผนตรงมาตรฐานและเราต้องมั่นใจว่าสิ่งที่สร้างขึ้นเนี่ยคือต้องใช้ได้จริงๆปลอดภัยและต้องมีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดครับ ผมอยากฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับว่าให้มั่นใจในสิ่งที่สำนักช่างทำงานเราทำงานกันทุกวันทำงานกันหนักเพื่อพี่น้องประชาชนครับเพื่อความปลอดภัยและคุณภาพชีวิตของทุกท่านนะครับถ้าพี่น้องประชาชนมีความเดือดร้อน อยากจะเสนอแนะไม่ว่าจะเรื่องใดๆสามารถติดต่อทางช่องทางของเทศบาลที่เรามีทุกช่องทางได้เลยครับยินดีและน้อมรับทุกข้อความของพี่น้องประชาชนครับผม